Friend Zone Football สวัสดีครับพรีเมียร์ลีกนัดที่ 11 คู่แรกคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา นักบุญเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไป1-0 โดยเจ้าบ้านได้ประตูชัยตั้งแต่นาทีที่ 3 จากอดัมอาร์มสตรองทำให้เซาท์แฮมป์ตันเก็บ 3 คะแนนขยับไปอยู่ที่ 12 ของตารางมี 14 คะแนนส่วนทางแอสตันวิลล่าแพ้มา 5 เกมติดแล้วยังคงมี 10 คะแนนรั้งอันดับ 15 ของตารางโดยมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียง 3 คะแนนเท่านั้นทำให้ดีนสมิธผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่ากลายเป็นตัวเต็งที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งเร็วๆนี้ส่วนพรีเมียร์ลีกคู่อื่นๆคือวันเสาร์และอาทิตย์นี้ที่น่าสนใจก็มีแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์แมนยูเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้นี่ถือเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยถึงแม้ว่าทีมของโซชาจะมีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาแต่การเจอกันระหว่างเขากับเป๊ปก็เป็นฝั่งโซชาได้ทำได้ดีกว่าเสมอโดยกุนซือปีศาจแดงชนะได้ถึง 4 เกมจากการเจอกัน 8 ครั้งรวมทุกรายการส่วนทางฝั่งแมนซิตี้พวกเขาเพิ่งเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซมาทำให้นัดนี้ต้องเก็บคะแนนให้ได้เพื่อเรียกความมั่นใจของทีมกลับมาให้ไวที่สุดส่วนอีกคู่เอเวอร์ตันเจอสเปอร์นี่คือเกมแรกในพรีเมียร์ลีกของคอนเต้ในการคุมทีมสเปอร์โดยสมัยคอนเต้คุมเชลซีอยู่นั้นเขาไม่เคยแพ้ต่อเอเวอร์ตันเลยแถมลูกทีมของคอนเต้ยังไม่เสียประตูสักลูกตลอดการเจอกัน 4 ครั้งส่วนทางเอเวอร์ตันพวกเขาแพ้ในลีกมาแล้ว 3 นัดติดเป็นการแพ้ในบ้านถึง 2 นัดอีกด้วยทำให้นัดนี้ลาฟาเบเนเตสต้องกระตุ้นลูกทีมอย่างหนักเพื่อคว้าชัยให้ได้นัดนี้คอนเต้จะประเดิม 3 แต้มในลีกได้ไหมหรือลาฟาจะรับน้องใหม่คว้าชัยไปได้คู่นี้สนุกแน่นอนคู่สุดท้ายที่ควรดูเวสต์แฮมปะทะลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเพิ่งสะดุดขาตัวเองเสมอไบรตันในบ้านมานัดที่แล้วทำให้พวกเขาตามเชลซีจ่าฝูงอยู่ 3 คะแนนหากนัดนี้หงแดงไม่สามารถเก็บคะแนนได้โอกาสที่เชลซีจะทิ้งห่างไปอีกก็มีสูงมากแต่การออกไปเยือนเวสต์แฮมชั่วโมงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขามีฟอร์มที่ดีสุดๆในปีนี้อยู่อันดับ 4 ของตารางมีคะแนนเท่ากับแมนซิตี้แต่ผลประตูได้เสียน้อยกว่าเท่านั้นลูกทีมของเดวิดมอยกำลังมีความมั่นใจอย่างมากและหากพวกเขาสามารถเก็บคะแนนในบ้านในนัดนี้ได้เวสต์แฮมยูไนเต็ดอาจเป็นม้ามืดในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยเหมือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจบาร์เซโลนาประกาศเป็นทางการแต่งตั้งชาบี้แฮร์นันเดสอดีตกองกลางตำนานของทีมเป็นกุนซือคนใหม่ชาบี้เพิ่งยกเลิกสัญญากับสโมสรในลีกกาตาร์เพื่อกลับมาช่วยเหลือต้นสังกัดเดิมของเขาให้พ้นวิกฤตในครั้งนี้หลังจากทางบาร์เซโลนาเพิ่งปลดโรนัลด์คูมันออกจากทีมไปโดยชาบี้เซ็นสัญญาการคุมทีมครั้งนี้เป็นเวลา 2 ปีครึ่งซึ่งอดีตกัปตันทีมบาร์ซ่าจะมีการเปิดตัวเป็นทางการในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Friend Zone Football เพราะฟุตบอลคือเพื่อนของเราสวัสดีครับ